สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งนะครับวันนี้ครูมาเฉลยข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ม.6 นะครับ part เคมีของปี 65 กันครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นข้อที่ 9 ครับข้อใดไม่ถูกต้องครับย้ำนะครับว่าไม่ถูกต้องดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อไหนไม่ถูกต้องบ้างข้อที่1ครับแก๊สฮีเลียมก็คือ He ใช่ไหม ถูกนำไปบรรจุในลูกโป่งสวรรค์ครับอันนี้ข้อนี้ถูกนะปกติแล้วนะครับลูกโป่งสวรรค์ตามงานวัดต่างๆเนี่ยเขาจะบรรจุแก๊สฮีเลียมลงไปและแก๊สฮีเลียมนะครับมันมีคุณสมบัติของมันก็คือมันจะเบามากๆเลยมันจึงทำให้ลูกโป่งเนี่ย ลอยขึ้นได้อันนี้ถูกนะ ข้อที่2ครับตะกั่วนะตะกั่ว Pb นั่นเอง เป็นสารมลพิษอันนี้ก็ถูกต้องนะตะกั่วเป็นมลพิษแน่นอนเป็นสาเหตุของโรคโลหิตจางอันนี้ถูกต้องครับเป็นความจริงครับ มาดูข้อที่3ครับซิลิคอนเป็นธาตุกึ่งโลหะซิลิคอนนะครับก็คือ Si เป็นธาตุกึ่งโลหะตรงนี้ถูกต้องจัดอยู่ในกลุ่มธาตุ transition เฮ้ยนักเรียนข้อนี้ผิด ทำไมถึงผิดครับเพราะว่าปกติแล้ว Si ซิลิคอนเนี่ยมันจะอยู่หมู่ไหนครับจำได้ไหมคำตอบคืออยู่หมู่ 4 ครับ หมู่ 4 มีอะไรบ้าง C คาร์บอน Si ซิลิคอนเห็นไหมครับนี่อยู่ตรงนี้เลยอยู่หมู่ 4 หรือว่านี่ครับมาดู เห็นไหมหมู่ 4A C คาร์บอน Si ซิลิคอนซึ่งมันไม่ได้อยู่พวกของโลหะ transition ใช่ไหมถ้าเป็นกลุ่มของโลหะ transition นะก็คือจะอยู่ตรงนี้ครับนักเรียน เนี่ยแถวๆนี้เลยโลหะ transition แต่อันนี้มันอยู่หมู่ A นะครับอยู่หมู่ A ก็คือหมู่ 4A นั่นเองดังนั้นข้อ3ผิดครับเราก็ได้คำตอบแล้วว่าข้อนี้ตอบข้อที่3แสดงว่าข้ออื่นถูกหมดเลยนะ การสูดดมแก๊สโอโซน O ห้อย3ทำให้เกิดอาการไอจามหายใจผิดปกติใช่ครับเพราะว่าปกติแล้วคนเราเนี่ยเวลาเราต้องการหายใจเข้าเนี่ยเราต้องการแก๊สออกซิเจนใช่ไหมแต่นี่มัน O3 เลยอะ โอเคข้อ4ก็ถูกข้อที่5ครับแก๊สไนโตรเจน N ห้อย2ถูกใช้บรรจุในถุงขนมเพื่อคงความกรุบกรอบและรักษาคุณภาพขนมอันนี้ชัดเจนเลยนะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่าขนม ตามห้างตามร้านค้าต่างๆเนี่ยมันจะบรรจุลมไว้เยอะมากนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะ รักษาคุณภาพของขนมนะครับเพราะว่าแก๊สไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นแก๊สเฉื่อยไม่ใช่แก๊สเฉื่อยหรอกนะครับพูดผิดมันเป็นแก๊สที่ เขาเรียกว่าที่มันเสถียรคล้ายกับแก๊สเฉื่อยพูดแบบนี้ดีกว่ามันมีความเสถียรคล้ายกับแก๊สเฉื่อยนะครับแล้วก็มันก็จะไม่ไปทำปฏิกิริยากับแก๊สตัวไหนดังนั้นเขาจึงบรรจุแก๊สไนโตรเจนลงไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ขนมเนี่ยทำปฏิกิริยากับสารอย่างอื่นจึงทำให้ขนมมีความกรุบกรอบนั่นเองโอเคครับงั้นข้อที่9ตอบข้อที่3ครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ